ให้ทุกคนแคปอันนี้ไว้ให้นาราหน่อย ฉันติดต่อใครไปให้ไลฟ์สดทำคลิปให้ไม่มีเลย แม้กระทั่งเพื่อนสนิทมาด้วยกันอ่ะฉันยังไม่ให้เขามาช่วยรีวิวเขายังไม่ช่วยรีวิวฉันเลยทั้งที่จ้างเต็มจำนวน เพราะเขากลัว เราเข้าใจ วันนี้จะจำเลยวันนี้ติดต่อไปหลายคนไม่มีใครรับเนาะแม่เนาะคนที่บอกว่าดังได้อ่ะก็ดับได้ก็จริงนะแต่ดับได้อ่ะมันก็ตื่นขึ้นมาได้เหมือนกัน แล้วทุกคนฟังเก็บคำจำฉันไว้ให้ดีนะ ทุกคนเก็บคำจำฉันไว้ให้ดีให้ทุกคนแคปอันนี้ไว้ให้นาราหน่อย วันที่ฉันออกมาเรียกร้องสิทธิ์ในวันที่ฉันออกมาปกป้อง ในวันที่ฉันออกมาต่อต้านอะไรทุกอย่าง ฉันดีใจที่สุด เพราะเราคิดว่าเราได้เห็นคนยากคนจนที่เราได้ช่วยเหลือเขาเนี่ย เขากำลังจะมีที่ไป แต่วันนี้สินค้าของเราออกมาเนี่ยกำลังจะมีครีมรักแร้เซรั่ม ฉันติดต่อใครไปให้ไลฟ์สดทำคลิปให้ไม่มีเลย ตั้งแต่เกิดเรื่องมา เราเข้าใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นของเรา แม้กระทั่งเพื่อนสนิทมาด้วยกันน่ะ ฉันยังไม่ให้เขามาช่วยรีวิวเขายังไม่ช่วยรีวิวฉันเลยทั้งที่จ้างเต็มจำนวน คนรู้จักทุกคน ไม่มีใครรับ ที่จะถ่ายของฉัน เพราะเขากลัว เราเข้าใจ จ้างดารา ก็ไม่มีใครรับถ่ายซื้อสินค้าฉัน เราโอเคไม่เป็นไร ไม่มีใครรับถ่ายไม่เป็นไรเราทำด้วยตัวเอง มึงห้ามท้อเพราะยังมีตัวแทนรออยู่ ฉันนั่งวางแผนว่ายังไง ไม่ท้อเลยแต่แค่จำ วันนี้จะจำเลยวันนี้ติดต่อไปหลายคนไม่มีใครรับเนาะแม่เนาะ
ใช่
ไม่มีใครจำแต่ฉันก็ต้องนั่งคิดจุดยืนของตัวเองว่ากูยังดังตัวเองกูได้เลย ทำไมฉันจะทำให้ตัวเองเนี่ย ให้แบรนด์สินค้าตัวเองดังไม่ได้กูไม่ท้อ คนที่บอกว่าดังได้อ่ะก็ดับได้ก็จริงนะ แต่ดับได้อ่ะ มันก็ตื่นขึ้นมาได้เหมือนกัน นึกออกใช่ปะ ขอเวลานาราหน่อย ขอบคุณนะคะ มาช่างมันเถอะ มีขึ้นมีลง อย่าท้อในชีวิตไม่ต้องร้องให้ใครเห็น จริงไหม ไม่ต้องไปร้องให้ใครเห็นแค่แบบอาจจะเหนื่อยบ้างไม่ท้อบ้าง เข้มแข็ง แค่นั้น
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ